เสียงคลื่นซัดสาดฝั่งเสียงนกนางนวลร้องกลิ่นอายเค็มของทะเล นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ฉันเจอมัน ขวดแก้วเก่าๆฝังอยู่ใต้ทราย ภายในบรรจุแผนที่ขุมทรัพย์ ปริศนาขวดลับ หัวใจฉันเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นแผนที่โบราณเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกๆเบาะแสแรก รูปอุ้งเท้าสี่ขา ฉันรู้แล้ว ต้องเป็น สี่ขาตะลุยล่าสมบัติ เพื่อนซีสี่ขาของฉันเจ้าตูบขนปุยแสนรู้มันกระดิกหางอย่างตื่นเต้นราวกับเข้าใจ เราเริ่มต้นการผจญภัย ตามรอยแผนที่ผ่านป่าดงดิบรกชัฏ ข้ามลำธารเชี่ยวกรากปีนป่าย หน้าผาสูงชัน แต่ละเบาะแสคือปริศนาท้าย เราต้องใช้ทั้งไหวพริบ และความกล้าหาญ เจ้าตูบช่วยฉันดมกลิ่นหาเส้นทางคอยปกป้องฉัน จากอันตราย แล้วในที่สุดเราก็มาถึงถ้ำลับที่ซ่อนขุมทรัพย์ เบาะแสสุดท้ายคือรอยอุ้งเท้าสี่รอยบนก้อนหินเจ้าตูบเห่าเสียงดังวิ่งวนไปมา มันขุดดินตรงจุดที่รอยเท้าทั้งสี่ชี้และแล้ว หีบสมบัติปรากฏขึ้น หัวใจฉันพองโตนี่คือรางวัลของการผจญภัย มิตรภาพระหว่างฉันและเจ้าตูบ มันมีค่ามากกว่าสมบัติใดๆในโลก เสียงเห่าของเจ้าตูบดังก้องไปทั่วถ้ำราวกับเสียงหัวเราะแห่งชัยชนะการผจญภัยครั้งนี้ เราจะไม่มีวันลืม